เจอกันในห้อง OR กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาอยู่กับเคสการดูดไขมันเหนียงกันอีกเช่นเคยกับคุณหมอลูกหนูนะคะ
เคสเหนียงวันนี้เป็นเคสที่10แล้วใช่ไหมคุณหมอบีบี
ค่ะ รัวๆเลย
เราก็มีไลฟ์บ้างไม่ได้ไลฟ์บ้างเป็นเคสรีวิวบ้างไม่รีวิวบ้างนะคะถ้าเป็นเคสไหนที่แบบว่าเป็นเคสรีวิวเราก็จะเอามาให้ชมเพื่อที่จะได้รู้ว่าเอ๊ะเคสแบบนี้เนี่ยเหนียงเหมือนเราเลย
ค่ะ ค่ะ
มีเหนียงคางสองชั้นเหมือนเราเลยหรือว่ามีแก้มเหมือ้นเราเลยเนาะเคสนี้จะบอกว่าคุณพี่เขาน่ารักมากๆเลยนะคะเปรี้ยวแซ่บมากเลยแต่ว่ายังไม่มีความมั่นใจรู้สึกว่าเหนียงเนี่ยเริ่มออกมาแล้วเนาะแล้วก็เลยเลือกที่จะมาทำการดูดไขมันแค่ครั้งเดียวจบนะคะ
โอ ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนนี้เราก็กำลังทำการ vaser สลายเพื่อให้ไขมันก้อนแข็งๆเนี่ยละลายกลายเป็นน้ำออกมาเลยขอมาดูใกล้ๆตรงนี้หน่อยนิดนึง้เห็นไหม
ค่ะ นี่ โอ อุ๊ย ไขมันไหลคุณหมอ
ไขมันไหลนี่เลยไม่ได้ให้ดูเพื่อความกลัวเผื่อคุณพี่จะมาดูตอนอีกในไลฟ์เนาะเนี่ยเราจะเห็นว่าที่เป็นน้ำสีชมพูชมพูแบบนี้ค่ะมันก็จะแบบเป็นน้ำเกลือผสมกับ
ไขมัน
ไขมัน
นะคะ
การทำก็จะประมาณนี้เนาะก็เป็นแผลเล็กๆเท่านั้นเองเลยนะคะก็ ไม่ต้องกลัวเนาะก็คุณหมอจ๋า
ค่ะ
สู้
สู้ค่ะวันนี้
วันนี้ทำไม10เคสแล้วอะคะ
ช่วงนี้คนไข้เหนียงเยอะมากค่ะเนาะ
ชิลเลยคุณหมอก็ทำชิลเลยนะคะ
ชิลเลย ก็ทำชิลเลยค่ะ
ก็คนไข้ของเราตอนนี้จะชาปากนิดนึงเพราะว่าใส่ยาชาเข้าไปนะคะยิ้มได้อยู่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ยิ้มให้หมอหน่อย ลองยิ้ม่
นี สวยมากนะคะ
คุณหมอบีบีช่วยเช็ดตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมคะเผื่อ
ค่ะ
คุณลูกค้าที่ชมอยู่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแบบนี้เลยเหรอ นี่นะคะให้ชมให้ดูแผลเล็กๆเท่านี้เอง
นี่ อุ๊ยคุณหมอแผลเล็กมาก
ไม่ต้องเย็บเนาะ
ใช่ค่ะแผล
วันเดียว คุณหมอบีบีค่ะช่วยชี้แผลให้ชมหน่อยได้ไหมคะ
โอเคแผลเนาะ
เผื่อคุณลูกค้าเขากลัวเนาะว่าแบบแผลจะใหญ่หรือเปล่านะตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเลยก็ได้
อ่ะ
นั่นเลย
โอเคแผลนะคะเราก็จะเปิดแค่ประมาณนี้เนาะอันเนี้ยแอบใหญ่นิดนึงเพราะว่า
แอบใหญ่นิดนึงเพราะว่า
เรา ใช้หัวสลายที่ให้แบบครอบคลุมก็เลยจะขนาดใหญ่กว่าเดิมนิดนึงค่ะเนาะ
เหนียงพี่เขาเยอะใช่ไหมไขมันเยอะเราไม่ได้บอกว่าเหนียงเยอะไขมันเยอะก็เลย
ใช่ ไขมันเยอะ
นี่
ขออนุญาตว่าจริงๆจริงๆแล้วอ่ะเนาะว่าเราจะเปิดแผลขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่เนี่ยขึ้นกับแคนนูล่าเขาเรียกว่าแคนนูล่าที่เราจะทำการดูดไขมันถ้าคนไข้ของเราเนี่ยโอเคเหนียงเยอะแบบอย่างเงี้ยแก้มเยอะเนาะแล้วอยากให้ได้ปริมาณไขมันที่เยอะเนี่ย
ค่ะ อืม
นี่แบบนี้แบบนี้ คางสวยมาก มีความเป็นคางสวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามีตรงนี้ที่ไม่มั่นใจ วงกลมนี้เลยนะคะ ก็เลยจะต้องไขมันก็ออกมาละ
ทุกคนจากที่สลาย
ทุกคน นี่เลยนะคะ เราก็จะทำให้ชมกันแบบนี้เนาะว่าอีกสักครู่เหนียงแบบนี้ก็จะหายไปก็เดี๋ยวชมภาพของคุณลูกค้าเราไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา before after ให้ชมกัน
ค่ะ
คุณลูกค้าเราจะได้ชมภาพตัวเองแน่นอนอ่ะคุณผู้ช่วย
อืม
วันนี้เคสเหนียงอีกประมาณ 6 เคส
ไหวไหมคะ
ไหวไหม ตอนนี้เพิ่งบ่าย 2เองเนาะ
<laughs>
ก็ยังไงนะคะ เราที่เราไลฟ์ให้คุณลูกค้าชมเนี่ย
ค่ะ
เราต้องการที่จะให้เห็นว่าโอเคนะว่าใครมีเหนียงแบบนี้บ้างเป็นตัวอย่างว่าเหมือนเคสแบบนี้เนาะว่าก็สามารถที่จะดูดไขมันได้
อืม ใช่ค่ะ
แต่ว่าหลังทำเนี่ยเราอาจจะมาพูดคุยกันได้ไม่ค่อยถนัดเนื่องจากว่าหลังทำการดูดไขมันบริเวณเหนียง ตรงปากรอบปากเนี่ยจะชา
อ
ฉะนั้นก็อาจืจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะอ่ะ
ม
ไขมัน อ่ะคุณหมอ
อุ้ยเหลืองๆเลย
นี่เลยเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องใส่ไซลิงนะ เพราะว่าเราใช้ machine ในการใช้เครื่องมือในการดูดอ่ะมันก็เลยจะมาตามสายแบบนี้แหละเนาะ
โอ้ยสวยมาก
อย่าลืมไปชมไลฟ์ตัวเองนะ หมอทำให้ชมแล้วนะคะ ว่าไขมันของเราเป็นแบบนี้แหละอ่ะก็ประมาณนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณหมอบีบี คุณหมอบีบีจ๋าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่อนุญาตแล้วก็ขอบคุณคนไข้ของเราด้วยที่อนุญาตให้มาไลฟ์ให้เพื่อนๆชมนะคะ ยินดีค่ะ
อ่า
อยากมีส่วนร่วมยินดีค่ะ ติดตามเคสนี้เอาสวยๆเอาออกเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็รอรับหน้าเรียวๆนะคะ
อืม
มีคนติดตามเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่แต่แต่ละไลฟ์คือแบบว่ามีแบบแฟนคลับเข้ามาชมตลอดเลยนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ มีคนเข้ามาชมน่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะมุ้ยหมอขอถ่ายอีกถ่ายอีกอยู่บนมือหมอบีบีเนี่ย
ออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ
โอ้ ยออกมาเรื่อยๆมันจะเป็นแบบนี้เลย หมอฟินน่ะหมอก็จะชอบความเป็นไขมันไหล เดี๋ยวมาชมไลฟ์ของตัวเองได้นะคะ ยังมาไม่ขาดสายเอาอีกอ่ะหมอคอยเป็นกองเชียร์ให้น้องไขมันออกมา
โอ้โหไขมัน
โอ้โหไขมัน ไขมันเลยค่ะไขมันใครอยากเอาไขมันออกแบบนี้ เรียนเชิญที่โรงพยาบาล KMB
KMB
hospital เฉพาะทางทางด้านดูดไขมันนะคะ อันนี้เป็น มีการที่ผู้ช่วยโฆษณาบอกสถานที่ให้เรียบร้อยนะคะ
เฮ้ย
โอเคค่ะไม่รบกวนแล้วเนาะโอ้ มันไปสายได้ยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
วาย
นี่ไขมันเนียง
เล็กๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
เล็กๆแบบนี้หน้าแบบนี้ให้ชมก่อน เดี๋ยวจะแบบว่าพี่เขาต้องมาชมไลฟ์ตัวเองแน่นอนเลยอะ หมอให้ชมก่อน นี่ไม่ใช่ไขมันจากแขน
เหมือนดูดแขนเลยเนาะคุณหมอ
และนี่ไม่ใช่ไขมันจากท้องอะโอเค พี่เขาจำได้แล้วแหละว่าเป็นไขมันของเขาเองโอเค มันเยอะจริงๆนะอ่ะไปโอเคเราจบไลฟ์กันดีกว่าคุณหมอบีบีจะได้แบบว่าทำแบบสุดพลังโอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ